มีผู้รับใช้ท่านหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เขาเองนั้นเป็นคนที่ พระเจ้าได้ให้เขาได้ไปในแผ่นดินสวรรค์นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยสวรรค์เปิดออกสำหรับบางคนที่หิวกระหายและแสวงหาคนนี้เนี่ย เขาขึ้นไปบนสวรรค์พระเจ้าก็อนุญาตให้เขาไป แล้วก็เห็น มี คนหนึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์ แบบมีสง่าราศีมาก เขาก็เลยแปลกใจ เขาก็ในเวลานั้นเขาเข้าเฝ้าพระเยซูพระองค์ก็พาเขาไป สำแดงให้เขาเห็นคนเนี้ย นะที่นั่งอยู่บนบัลลังก์และมีสง่าราศีมากเลย ผู้รับใช้ท่านนี้ก็เลยถามพระเยซูว่า พระองค์เจ้าข้าคนนี้เป็นใครเขาทำสิ่งใด มากมายหรือเปล่าสำหรับพระองค์ ปรากฏว่าพระเยซูบอกว่าดูดีๆนะ คนนี้คือผู้รับใช้ท่านนี้ก็จ้องดูดีๆโอ้ เป็น อันนี้เกิดที่อเมริกานะเป็นคนจรจัด ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเขาเอง ตายไปแล้ว เขาแปลกใจมาก แล้วเขาก็เลยถามว่าโอ้โหเขาทำอะไร เขาพาคนรับเชื่อเยอะเหรอ พระเยซูบอกว่าเปล่าหนึ่งคน แล้วทำไมเขามีสง่าราศีได้ขนาดนี้ พระเยซูก็เลยเล่าให้เขาฟัง เราจะเล่าให้เจ้าฟัง ก็คือว่า คนเนี้ย เกิดมาเนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่ทะเลาะกันพ่อติดเหล้า แล้วก็ตบตีเขา พอในที่สุดบ้านก็แยกจากกันแต่ว่าพ่อแม่พ่อนี่ตบตีเขา เอ่ออย่างรุนแรงจนทั้งหูหนวก นะคะ แล้วเขาเองนั้นก็ถูกส่งไปที่บ้านเด็กกำพร้าก็ถูกเลี้ยงดูที่นั่นคือยากลำบาก แล้วหลังจากนั้นเขาออกมาก็เขาก็ไม่มีงานทำสิ่งที่เกิดขึ้น เขาแต่เขาก็เพียรพยายาม ในการที่จะ ดูแลตัวเองอย่างเต็มที่สุดกำลัง พระพระเยซูบอกว่าคนนี้เราได้ให้พระคุณน้อยสำหรับเขา แต่ดูที่ดูสิเขาทำ แล้ววันหนึ่งผู้ชายคนเนี้ย ที่เป็นคนจรจัดเนี่ยมีคนมาเล่าเรื่องพระเยซูให้ฟัง เขาได้รับความรอด เขาต้อนรับพระเยซูเข้าไปในชีวิต จากชีวิตที่เขารู้สึกว่าเป็นเศร้าจังเลยเนี่ยกลับกลายเป็นความสุขมากๆเขามีชีวิตกับพระเยซูตลอดเวลา มีชีวิตกับพระองค์ทุกวัน แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็อยากให้คนมากมายมารู้จักพระเจ้าใช่ไหมจริงๆเขาไม่มีเงิน เขาก็พยายามเก็บเงินเพื่อไปซื้อใบปลิว แล้วก็ไปยืนแจกตรงมุมตึกไปยืนไปยืนแจก หลายคนมองเห็นเขาก็ไอ้คนจรจัดมาแจกใบปงใบปลิวก็ไม่ยอมรับมีบางคนที่รับและในที่สุดก็มีเขาเป็นพยานให้กับคนหนึ่ง นะซึ่งก็เป็นเพื่อนๆจรจัดด้วยกันเลยรับเชื่อแค่คนเดียวรับเชื่อ ดังนั้นคือคนนี้เนี่ยคือพระเยซูก็บอกว่าพระองค์นั้นให้ให้ให้พระคุณเพิ่มขึ้นก็คือเรื่องของความความรักที่มีต่อคนอื่นอะไรต่างๆเขาก็สัตย์ซื่อทำอย่างเต็มที่จนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่งซึ่งมันหนาวมาก นะหนาวกว่าพวกเราวันนี้อีกนะคะ <laughs> ที่นั่นเวลาหนาวนี่ติดลบเลยนะคะหนาวมากคนนี้เนี่ยก็มีกล่องมีลังที่เขานอนเป็นคนจรจัดก็มีเสื้อหนาวแต่คนข้างๆเขาไม่มีเสื้อหนาว เขาเองนั้นถอดเสื้อของเขาไปห่มให้กับคนข้างๆตัวก็ตายคนนั้นอยู่ และพระเยซูบอกว่านี่คือการที่เขาแสดงความรัก คือรัก รักโดยที่เหมือนกับที่พระองค์ทรงรักมนุษย์คือยินดีตายเพื่อคนอื่น ดังนั้นคนนี้เนี่ยก็ได้รางวัล คือความสัตย์ซื่อของเขาตั้งแต่เขายังเด็กที่เขาเพียรพยายามอย่างมากมาย นะพี่น้องคะเพราะฉะนั้นถ้าชีวิตของคนนี้ซึ่งดูเหมือนไม่มีอะไรเลย แต่เขาเองนั้นด้วยความสัตย์ซื่อของเขาเต็มที่ในส่วนของเขา เขาเองนั้น ได้ รับรางวัล ดังนั้นถามว่า เราทั้งหลายมีสิทธิ์ไหมที่จะรับรางวัลจากพระเจ้า เราทั้งหลายมีสิทธิ์ไหมที่เราจะมีสง่าราศีในวันสุดท้าย